แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่บางคนเนี่ยมันอาจจะมีส่วนมากส่วนน้อยอยู่ถือศีลอดแต่ไม่ละหมาดไอ้ตรงนี้เองในกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมันได้ไหมยังไงครับคันหูเรา
อืม ครับ
ต้องแคะหูปั่นหูเนี่ยมันก็จะมีฟีลลิงแบบประมาณแบบมันอะไรเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะเสียศีลอดไหมครับถามว่าช่วงเดือนบวชเนี่ยเราสามารถที่จะดมยาดมได้ไหมเราสามารถที่จะบริจาคเลือดได้ไหมถ้าเกิดว่านาฬิกาเราไม่ตรงเราดูเวลาผิด
<chuckles> อ่าฮะ ครับ ครับ
จังหวะที่เสียงอาซานเราก็ไม่ได้กินแต่เราเข้าใจว่านาฬิกาเราอะมันตรงแล้วก็มันใช่แล้วแต่เวลามันคลาดเคลื่อนตรงนี้ผิดหรือต้องชดเชยยังไงถือศีลอดในช่วงรอมฎอนแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องมีคำปฏิญาณตนก่อนไหมก่อนที่เรา
ครับ ครับ
จะปฏิบัตินะครับ สวัสดีแฟนเพจ Smile Channel นะครับกลับมาพบกันต่อนะครับกับบาบอบับลีอับดุลเราะห์มานนะครับเรายังอยู่กันในช่วงของบรรยากาศรอมฎอนนะครับเรามีคำถามมากมายที่จะมาถามอาจารย์วันนี้นะครับอาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับเข้าเดือนรอมฎอนมาแล้วได้ปฏิบัติศาสนกิจในช่วง
สวัสดีครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
นี้
ก็ได้เรียกว่าอยู่ในช่วงต้นรอมฎอนนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็ได้
อืม
เริ่มปรับตัวปรับอะไรเข้าสู่รอมฎอนก็พยายามขึ้นเรื่อยๆครับอัลฮัมดุลิลละห์
ฮะ
ใช่ครับ
ที่เราจัดกันครั้งที่แล้วนะครับก็มีในส่วนของแฟนเพจแล้วก็แฟนคลับของอาจารย์เองที่เข้ามาดูก็มากมายก็ต้องขอขอบคุณทุกคนบางคนก็ฝากคำถามมาไม่ให้เสียเวลาเราจะมาถามคำถามแรกกันเลยการถือศีลอดในช่วงรอมฎอนแต่ละครั้งเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ <chuckles> ได้ครับ
มันต้องมีคำปฏิญาณตนก่อนไหมก่อนที่เรา จะปฏิบัตินะครับ
ครับ โอเคนะครับก็บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับอัสสลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลลาห์อะลารอซูลิลลาห์บะ ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับก็ ยินดีนะครับกับแฟนเพจทุกๆท่านนะครับ อย่างที่พี่พิธีกรเราถามเลยนะครับว่าเวลาเข้ารอมฎอนหรือจะถือศีลอดแต่ละวันต้องมีปฏิญาณตนไหมจริงๆเขาไม่เราจะไม่เรียกปฏิญาณเราจะเรียกว่าการเนียดหรือว่าการตั้งเจตนาครับ
ครับ อืม
นั่นก็คือการตั้งเจตนา ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยข้าพเจ้าจะถือศีลอดเพื่ออัลลอฮ์แค่นั้นแหละครับ ซึ่งเป็น
ทุกวัน
ทุกวันครับ
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆการตั้งเจตนาเนี่ยมันมีอยู่ในจิตใจเราแล้วแหละครับก่อนเราจะนอนเราก็ตั้งใจแล้วว่าพรุ่งนี้เราจะถือศีลอดนะ มันเป็นภาคบังคับสำหรับเรามุสลิมนี่ก็ถือว่าเป็นการตั้งเจตนาแล้วครับ
อืม
บางคนก็จะตั้งไปเดือนนึงเลยก็มีเหมือนกันครับ
มัน หมายความว่า ฉันจะทำการถือศีลอด
ถือศีลอด
ใน1วันพรุ่งนี้ให้จงได้หรือเดือนหนึ่งให้ได้
เป็น พรุ่งนี้ ครับ ได้เพื่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียวครับ
อืม อืมมันจะช่วยยังไงอะครับถ้าเราปฏิญาณอย่างงี้
คือมันจะช่วยหนึ่งให้รู้ว่าสิ่งที่จะแยกจากศาสนกิจกับเรื่องทั่วไปคือการตั้งเจตนานั่นแหละครับ
อืม
อย่างเช่นมุสลิมถ้าเราอาบน้ำก็คือปกติทั่วไปก็คือแค่อาบน้ำชำระร่างกายแต่ถ้าเราตั้งเจตนาว่าข้าพเจ้าอาบน้ำเนี่ยเพื่อที่จะให้ร่างกายสะอาดในการเข้าเฝ้าพระผู้เป็นเจ้านะครับในการละหมาดหรืออะไรก็แล้วแต่การอาบน้ำเราก็จะเป็นผลบุญทันทีครับ
อืม
มันอยู่ที่ฉะนั้นผลบุญเราจะได้ตามที่เราตั้งเจตนาไว้ครับ
อืม
ถ้าไม่ตั้งเจตนาอยู่ๆตื่นขึ้นมาไม่กินไม่ดื่มก็ถือว่าฟาวในการถือศีลอดวันนั้นครับ
อ้าวเดี๋ยวตามหลักก็คือไม่ได้อะไรเลยเหรอ
ไม่ได้เลยครับถ้าเขาแบบไม่ได้ตั้งเจตนาว่าจะบวชหรือจะศีลอดเพื่ออัลลอฮ์นะครับ
หรือว่ามันคือบัญญัติแล้วว่าทุกคนต้องทำปฏิบัติเหมือนกันหมดอย่างงี้อ๋อนี่ผมไม่รู้เลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม มันเป็นการตั้งเจตนาครับเป็นกุญแจดอกแรกที่ก่อนจะทำอิบาดัตหรือทำศาสนกิจต่างๆครับผมไม่ว่าจะเป็นการละหมาดก็ตาม นะครับถ้าไม่ได้ตั้งเจตนาเพื่ออัลลอฮ์เราก็ทำโดยไม่ได้อะไรกลับขึ้นมาเลยครับผม
อืม อืม หรือที่เรียกว่าเนียดที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้อะนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไปเจอคำถามหนึ่งแล้วผมก็บอกว่าเออมันยังมีได้เหรอเพราะว่าปกติถ้าเราจะได้ยินเสียงอาซานเดี๋ยวเนี้ยด้วยยุคสมัยใหม่ลำโพงอะไรมันก็ต่างๆนานามัสยิดทุกมัสยิดใช้อยู่แล้วแต่มันมีบางที่ที่เสียงพวกเนี้ยมันไปไม่ถึงโดยเฉพาะตามชนบทตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่มันมีถามมาว่า
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่านาฬิกาเราไม่ตรงเราดูเวลาผิด
ครับ
จังหวะที่เสียงอาซานเราก็ไม่ได้กินแต่เราเข้าใจว่านาฬิกาเราอะมันตรงแล้วก็มันใช่แล้วแต่เวลามันคลาดเคลื่อนตรงนี้ผิดหรือต้องชดเชยยังไง
ครับ ครับ สมมุติว่าเราจะละศีลอดเวลา 6:30 สมมุตินะครับแล้วเราอยู่ในป่าไปทำสวนหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีวิทยุไม่มีโทรศัพท์มีแค่นาฬิกาอย่างเดียวจริงๆอิสลามจะดูก็คือดูดวงอาทิตย์ตกดินนะครับ
อือฮึ อ๋อ
ง่ายที่สุดแต่ถ้าโอเคบางคนดูไม่เป็นเราก็กะเวลาเดี๋ยวนี้ มันจะมีปฏิทินบอกเวลาแล้วครับว่าละศีลอดเวลา 6:30 น.แต่สมมุติว่านาฬิกาเราเบี้ยวนะครับมันเพิ่งจริงๆมัน28เอง แต่มันของเราไป
อืม
6:30 แล้วและตรงนั้นเนี่ยไม่มีผู้คนไม่มีอะไรเลยมีแต่นาฬิกาเราอย่างเดียวเราละไปก็ถือว่าบวชเราไม่ได้เสียนะครับเพราะเรามาจากความตั้งใจของเราแต่ถ้าเรารู้ว่านาฬิกาเราเบี้ยวเนี่ยเราก็ควรจะบวกเวลาไปเพื่อกันพลาดครับ
เปิดให้ช้าไปหน่อยหนึ่ง
เปิดให้เลทไปนิดหนึ่งเพื่อความชัวร์ครับผม
อย่างงั้นเหรอครับ อืม แสดงว่าความผิดพลาดตรงเนี้ยเราไม่ต้องชดไม่ต้องมา
ไม่ต้องชดครับเพราะว่าถือว่าเราสุดความสามารถในการพยายามแล้วครับ
ทำใหม่อืม อืม
ใช่ครับ
มีเยอะไหมอาจารย์แบบนี้ยังมีอีกเยอะไหม
แบบนี้นี่ถามว่าเยอะไหมไอ้ประเภทไม่รู้เวลาเลยนะไม่แทบจะไม่มีแล้วครับเพราะช่วงนี้เนี่ยคนจะมีโทรศัพท์และมีแอปพลิเคชันเยอะมาก
อือฮึ อือฮึ อืม
แต่แอปเองบางทีมันก็เราก็ต้องบวกลบไปหน่อยนะครับบวกไปสัก5 นาทีเพราะบางทีแอปโทรศัพท์จะเร็วกว่าเวลาปกติพอสมควรครับ
อืม อืม
ก็เลยโอเคเขาในโทรศัพท์
<chuckles>
อาซานออกมาเราก็น่าจะบวกอีกสัก5 นาทีหรืออะไรก็ได้ครับกันพลาดครับผม
อืมไม่ต้องรีบร้อนมากใช่ไหมหมายความว่ามันก็
ไม่ต้องร้อนครับ
ถือว่ากินช้าไปหน่อยก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเป๊ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ตามเวลา
ช้าแต่ชัวร์
อืม
ดีครับ
<chuckles> ช้าแต่ชัวร์
ใช่ครับ
บางคนก็ถือศีลอดในช่วงของ เดือนบวชเนี่ยมันก็ระยะเวลานานกว่าสภาพร่างกายเนี่ยจะปรับใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
มันก็จะมีในส่วนของผู้ที่ไม่สบายนะครับเป็นคำถามจากน้องๆเนี่ยแหละครับเขาถามมาบอกว่าเจอคนในหมู่บ้าน
ครับ ครับ
ไม่สบายต้องได้รับเลือดใหม่ทีเนี้ย เลือดมันก็จะตรงเฉพาะคนในครอบครัวบางกรุ๊ปใช่ไหมครับที่เหมือน
ครับ
AB เงี้ยมันหายาก
ครับ
ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะบริจาคเลือดได้ไหมในช่วงของเดือนรอมฎอนเนี่ยครับ
ได้ครับได้ครับบริจาคแต่ถ้าบริจาคเยอะๆเนี่ยร่างกายคนที่ศีลอดจะมันจะทรุดมันอาจจะวูบเป็นลม
อืม
เราจะละศีลอดวันนั้นแล้วค่อยไปชดวันอื่นก็ได้ครับไม่เป็นไร
อืม
ไม่ถือว่าผิดครับเพราะว่าไฟบังคับจำเป็นต้องช่วยเหลืออุบัติเหตุคนในครอบครัวลูกบิดา และถ้าเราบริจาคเลือดไปถ้ามันนิดๆหน่อยๆก็ยังเข้าใจว่าแต่ถ้าบริจาคเลือดเป็นซีซีมีสิทธิ์วูบฉะนั้นเขาละศีลอดวันนั้นแล้วค่อยไปชดในเดือนหน้าถัดไปได้ครับแบบนั้นครับ
อืม อืมๆแล้วตรงนี้เองอะอาจารย์มีคำแนะนำไหมสำหรับผู้ที่แบบป้องกันที่จะต้องไม่ป่วยเราควรจะดูแลยังไงก็รับสภาพตัวเองไปยังไง
ใช่ครับ ครับคือไอ้เจ็บป่วยจริงๆบัญญัติกุรอานอัลเลาะห์ก็พูดเผื่อไว้ให้แล้วนะครับว่า มันการมินกุมมาริดอนใครก็ตามในหมู่พวกเจ้าที่เจ็บป่วยแสดงว่าเจ็บป่วยเนี่ยต่อให้เราระมัดระวังยังไงก็มีโอกาสเจ็บป่วยทุกคนครับ ดังนั้นอัลเลาะห์ก็จะรู้ว่ามนุษย์ร่างกายเนี่ยมันมีเจ็บไข้มันมีได้ป่วย
อืม
อัลเลาะห์จึงตั้งบัญญัติไว้แล้วครับว่าถ้าเจ็บป่วยเมื่อไหร่ก็ค่อยไปชดในเดือนถัดไป ฉะนั้นไม่ต้องไปเกรงชนิดที่ว่าโอ้โหฉันกลัวจะป่วยไม่เป็นไรปล่อยให้มันเจ็บไปครับเมื่อป่วยก็รักษา
อืม อืม
นะครับไม่ต้องแบบโอ้โหฝืนทำชนิดที่ว่าล้มสลบตายคาที่อิสลามก็ไม่สอนให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับผมถ้ามันจะอันตรายต่อตัวเองนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามัน เป็นการรักษาโรคป่วยที่เป็นทั้งเดือนแล้วก็ทั้งเดือนเนี่ยเสร็จ
ครับ
ในเรื่องของเดือนรอมฎอนเสร็จสิ้นไปแล้วมันต้องมาชดยังไงอะครับถ้าว่าขาดไปทั้งเดือนเพราะมารักษาตัว
ครับ สมมุติว่าทั้งเดือนสมมุติว่าทั้งเดือนเลยนะครับแล้วเขาป่วยอยู่โรงพยาบาลไม่สามารถจะถือศีลอดได้ ก็ให้เขาไปชดในเดือนหลังจากหมดรอมฎอนไปแล้วครับ
อืม
ซึ่งอาจจะใช้ทีเดียวเดือนหนึ่งรวดก็ได้ถ้าไหวแต่ว่าส่วนใหญ่คนจะ ไม่ไหวอย่างนั้นก็อาจจะใช้เป็นวันเว้นวันวันเว้นวันนะครับก่อนที่จะถึงรอมฎอนปีหน้าต้องใช้ให้หมดก็มีเวลาอีก11เดือนซึ่งเหลือเฟือมากครับ
อืม อืม อืม
ซึ่งเหลือเฟือมากนะครับในการชดใช้ถ้ามันป่วยแบบนั้นจริงๆก็ไม่เป็นไรครับค่อยไปถือศีลอดหลังจากรอมฎอนเลยครับผม
อืม อืม แล้วการปฏิบัติก็เหมือนกันทุกอย่าง
เหมือนทุกอย่างครับเหมือนทุกอย่างเลย นะครับแต่ความเขาเรียกอะไรบททดสอบอาจจะเยอะกว่าเพราะว่าคนอื่นเขากินกันได้เหลือเราคนเดียวที่ไม่ได้กินนะครับ
<chuckles> ผมว่ามันน่าจะเป็นใช้ความแข็งแกร่งเป็น2เท่านะครับเป็นทวีคูณเลยอืม
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องมากๆเพราะเดือนอื่นจะมันไม่มีบรรยากาศในการถือศีลอดครับ
อืม <chuckles> แวดล้อมไม่ได้
ใช่ครับ ครับ
นะครับก็อะข้อต่อไปเลยวันนี้จะมีคำถามที่แบบอาจจะแปลกๆนิดหนึ่งแต่ผมเองก็แบบว่าเออมันว้าวมันใช่
ครับ ได้ครับได้
มันมีบางคนเขาก็ถามอีกว่า คนปกติเนี่ยครับชอบที่จะดมยาดมหรือติดยาดมอยู่แล้วแหละหรือคนเฒ่าคนแก่ถามว่าช่วงเดือนบวชเนี่ยเราสามารถที่จะดมยาดมได้ไหม
อืม ครับ ครับ คือดมยาดมเนี่ยด้วยตัวมันไม่ได้ทำให้เสียศีลอดนะครับแต่ว่าถ้าดมทีๆเนี่ยมันก็จะ
อืม
ขัดเจตนารมณ์การถือศีลอดไปหน่อยนึงเพราะถือศีลอดเนี่ยเราต้องการให้ร่างกายมัน
อ้าว
ไม่ได้รับความสดไม่ได้เน้นให้เราสดชื่นนะครับ แต่ถ้าเวียนศีรษะ
อืม
จะเป็นลมอันนี้ดมได้ไม่เป็นไรไม่เสียบวชครับแต่ถ้าอยู่เฉยๆนั่งดมเล่นๆอันนี้ไม่เหมาะสมครับผม
ความตั้งใจเราอะเจตนาที่จะดม
ใช่ครับ
เพื่ออะไรแค่นั้นเองอืม
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าจะมันมึนจะวูบอันนี้ดมได้ไม่เป็นไรครับผมแต่ถ้าแบบอยู่เล่นๆเฉยๆเสียบคาจมูกดมอันนี้ไม่เหมาะสมกับการถือศีลอดแล้วครับ
อืม <chuckles> ไม่เหมาะสม
ใช่ครับ
แล้วในกรณีที่เราคันหูเราต้องแคะหูปั่นหูเนี่ยมันก็จะมีฟีลลิงแบบประมาณแบบมันอะไรเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะเสียศีลอดไหมครับ
ครับ <chuckles> อ่าฮะ ครับ ครับคันหูต้องเกานะครับคันหูต้องเกาไม่อย่าปล่อย
อา
<chuckles> ฉะนั้นการแคะหูไม่ถือว่าเสียศีลอดนะครับเพราะว่าการแคะหูเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราอิ่มอาหาร
อา เออ
หรือ สดชื่นอะไรเลยนะได้ความมันอย่างเดียวครับไม่เสียศีลอดนะครับ
เออความ ความมันมันก็แบบเสียวๆแบบมันอะไรเงี้ยแต่ว่ามัน
ใช่ครับเพราะมัน
ไม่ผิดใช่ไหม
ใช่ไม่ผิดครับมันไม่ได้โอ้โหลึกครับขนาดเข้าไปถึง ช่องปากช่องคอมันก็ไม่ขนาดนั้นมันแค่นี้เองครับแม้กระทั่งหยอดยาหู
อะฮะ
นะครับ แล้วยังถือว่า ได้ครับไม่เป็นไรยาตายาหูอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพราะว่าหูมันไม่เขาเรียกมันไม่เชื่อมลงไป
อืม
ในกระเพาะไม่เหมือนจมูกนะครับไม่เหมือนจมูกครับผม
อืม อืม อืมก็แตกต่างกันไป
ครับนั่นแหละครับใช่ครับ
เออวันนี้มีแต่คำถามแปลกๆและคำถามแปลกๆเนี่ยก็ได้มาจากเนี่ยครับแถวๆบ้านถามว่าอยากจะรู้
<laughs> เอาอีกเลย
เนี่ยได้แต่เป็นความใคร่อยากจะรู้ของคนไทยพุทธนะครับ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ว่ามัน ได้ไม่ได้นะครับ
ยินดีครับ
มันก็จะมีในส่วนของวัยรุ่นอีก นะครับเมื่อกี้มีโอกาสผมก็ได้คุยกับน้องๆกัน
ครับ
ถามว่าพวกเราถือศีลอดไหมเขาบอกว่าถือขาดบ้างเขาบอกว่ายังแต่ถามหน่อยว่าการถือศีลอดในกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่าน้องๆเขาเป็นยังไงแต่น้องๆเขาก็ให้แง่คิดมาบอกว่า
ครับ
น้องก็ถือศีลอดก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่บางคนเนี่ยมันอาจจะมีส่วนมากส่วนน้อยอยู่ถือศีลอดแต่ไม่ละหมาดไอ้ตรงนี้เองในกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมันได้ไหมยังไงครับ
อืม ครับคือถือศีลอดแต่ไม่ละหมาด ดูสองประเด็นเลยนะครับประเด็นแรกการถือศีลอดก็ไม่ถือว่าเสียอะไรเพราะเขาก็ทำตามบทบัญญัติคือไม่กินไม่ดื่ม
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยหลักการอิสลามอามาลหรือ ศาสนกิจที่สำคัญที่สุดคือการละหมาดครับ
อืม
เพราะว่าวันกิยามะฮ์เนี่ยอัลลอฮ์จะถามอย่างแรกคือเรื่องละหมาดถ้าละหมาดบกพร่องอิบาดะห์อื่นจะพังหมดเลยครับ
อือฮึ
มันเหมือนกับคนไม่กินข้าวแต่กินวิตามินเสริม สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดี
อ๋อ ไม่รอด
เพราะอาหารหลักเราคือข้าวครับ เราจะกินวิตามินขนาดไหนถ้าไม่กินข้าวร่างกายก็ทรุดครับ
อืม
ฉะนั้นต่อให้เราปฏิบัติศาสนกิจแต่ไม่ละหมาดเราไม่มีเสาสุดท้ายก็พังครับผม
ของการไม่ปฏิบัติตรงเนี้ยเราต้องชดใช้ยังไงมันสาหัสไหมครับ
ครับ คือไอ้ศีลอดก็ไม่เกี่ยวก็คือจบกันไปนะครับก็คือศีลอดแต่ละหมาดเนี่ยเขาก็ต้อง
อืม
เขาเรียกว่าเตาบัตตัวหรือการสำนึกเปลี่ยนแปลงตัวเองและกลับมาละหมาดให้ครบ5เวลาครับ นั่นคือการเขาเรียกว่าไถ่โทษ
อืม
<laughs> การเปลี่ยนแปลงใช่ครับเพราะผมดูวัยรุ่นส่วนใหญ่
แต่ก็
ที่เราไปเจอมาครับพี่ สิ่งที่เราขอเขามากที่สุดคือเรื่องละหมาดผมไม่เคยขอเรื่องอื่นอะไรเลยกับวัยรุ่นเท่าไหร่
อืม อืม
บอกขอมาละหมาดอย่างเดียวบอกถ้ามึงละหมาดได้อย่างอื่นมันก็จะง่ายในการคุย เรื่องศีลอดเรื่องดีกับพ่อแม่แต่ถ้าละหมาดไม่ได้อย่างอื่นพังหมดครับ
อืม อืม
มันเป็นเสาหลักถ้าไม่มีเสาคุยอย่างอื่นก็ลำบากครับผม เลยว่านี่คือสิ่งสำคัญมากที่สุดเลยครับ
อืม แล้ววิธีการมันก็ต้องไปละหมาดมัสยิดอย่างเดียว
ละหมาดมัสยิดคือผลบุญได้มากแต่ถ้าละหมาดที่บ้านก็ถือว่าใช้ได้ก็ไม่ผิดครับแต่ละหมาดที่มัสยิดจะได้บุญมากสำหรับผู้ชายครับผม
อืม อือๆๆ
ใช่ครับน้องๆผู้ชายก็ สละเวลา ไปมัสยิดให้ได้นะครับ
อืมมันก็จะมีในส่วนของที่แบบยังแบบเย้ยวๆกันอยู่นะครับเด็กๆวัยรุ่นเดี๋ยวนี้
<laughs> ครับ เข้าใจครับ
บางคนไม่ถือศีลอดเลยทั้งเดือนไอ้ตรงเนี้ย
ครับ
มันผิดมากไหมแล้ววิธีการ ของบทลงโทษในตามหลักศาสนาแล้วมันแรงไหมครับ
ครับ คือยอมรับอย่างว่าวัยรุ่นนะครับจะให้เรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้มันก็แปลกยิ่งกับวัยรุ่นเราก็เข้าใจนะครับเราก็ผ่านจุดนั้นมา
อือฮึ
ทีนี้ถามว่าผิดไหมผิดครับเพราะมันเป็นหนึ่งใน การเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ไฟบังคับคือการถือศีลอด แต่ทีนี้เนี่ยผมรู้ว่า วัยรุ่นเวลา เขาเรียกว่าพลังความศรัทธาเวลามันอ่อนแอ มันเหมือนภูมิต้านทานเขาลด เขาเลยพร้อมที่จะประกอบกรรมความชั่วใดๆต่างๆได้มากมายฉะนั้นจะบอกว่าวันนี้ปัญหาเดียวครับวัยรุ่นที่จะให้กลับมาได้ ในมุมมองมุสลิมคือต้องให้เขารู้จักรักอัลลอฮ์ให้ได้ครับ
อืม
ดังนั้นใครที่ไม่ถือศีลอดก็ขอให้ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองค่อยๆค่อยๆพัฒนานะครับจึงบอกวัยรุ่นว่า บางคนอาจจะไม่ได้เริ่มปั้งเดียวแล้วเดือนหนึ่งเต็มๆอย่างน้อยก็ค่อยๆกลับมาครับ อาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์3 อาทิตย์แล้วก็เต็มเดือนนะครับเพราะอันนี้เป็นสิ่งที่ผิดมากนะครับ
อืม
แล้วก็ ถ้าเรากลับตัวจริงๆอัลลอฮ์ก็พร้อมที่จะอภัยให้ครับอินชาอัลลอฮ์ครับ